สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station ค่ะ มุมสวนชวนคุย วันนี้พามาดูสวนกุหลาบค่ะ ซึ่งเราตัดแต่งไปเมื่อต้นเดือน ตัดแบบไงอะ ไว้ผมลองทรงอะแบบนั้นน่ะนะคะ เพราะว่ามันมีเพลี้ยมีโรคอะไรเยอะแยะเลย แล้วมาดูซิ ตัดแต่งไปเมื่อวันที่ 10 กันยาค่ะ วันนี้วันที่ 29 ประมาณ 18 วัน มาดูที่ว่าแต่ละต้นเป็นยังไง แต่ที่แย่คือหญ้าเยอะมาก หญ้าเยอะมากๆเลยค่ะ มาดูเอาต้นนี้ก่อน Prosperity ค่ะ ดูกุหลาบใบแดงๆ แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะ บางต้นเขาก็จะแตกใบสีแดง โชว์พลัง พลังงานสีแดงนะ Prosperity ค่ะ คราวนี้ Bishop ค่ะ ดู Bishop บ้าง อุ้ย หมวกเลย นี่ค่ะ Bishop ก็พลังงานสีแดงเช่นกันนะคะ Bishop Bishop Castle นั่นเอง ส่วน Spirit of Freedom ยังดูเหงาหงอยแถมมี Die Back มาอีกนะคะ เอาละ ต้นต่อไปค่ะ <laughs> ต้นนี้คือ London Eye นั่นเอง พลังงานสีเขียวนะคะ ไม่ใช่แดง แต่ก็แตกออกมานี่ 18 วันนะคะ เบฟฟรีค่ะ เบฟฟรี แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็พี่ชอบเป็นต้นโปรดอีกต้นหนึ่งก็คือ Golden Mustard หลายๆคนคงได้ดูคลิปเกี่ยวกับ Golden Mustard บ่อยๆนะคะ แคลมาแตงก็สีแดงๆเหมือนกัน พลูมค่ะ <laughs> พลูมเป็นแบบนี้นะคะ ออกเขียวๆ แตกออกมาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วมีต้นไหนอีก เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ เอาอีกดูไม่ค่อย พลังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ ใบสีเขียว หญ้ารกไปหมดเลยเพราะฝนตกนะคะ เก็บกันไม่ทันแล้วค่ะนะคะ เพราะเรามีหลายอย่าง มีสวนกล้วยไม้ต้องไปทำกันด้วย ตัวนี้ก็คือต้นจันเจ้าค่ะ ก็เป็นดอกไม้กินได้เหมือนกัน อยู่ในดงกุหลาบเนี่ยต้องถอนออก เพราะเดี๋ยวจะมาคลุม เดี๋ยวจะมาจัดการต้นไม้ของเรา นี่นะคะ อันนี้คืออะไร อ๋อ จำได้ละ อันนี้คือ
Double Delight กลายพันธุ์นั่นเองค่ะ
แข็งแรงมากนะคะ ส่วน Red Baccarat ค่ะ นี่คือ Red Baccarat Red Baccarat พี่จำชื่อได้เพราะปลูกไว้กับมือเลยนะคะ Red Baccarat เอาละนี่ค่ะ ROE ต้นนี้ ตัดเกียนเหมือนกันนะคะ ROE ตอนนี้ก็แตกดีนะต้นนี้ คู่นี้ปลูกไว้คู่กัน แข็งแรงดูดีค่ะ ROE อ้าว คราวนี้มาดู นี่ต้นนี้ กุหลาบ ดูไบใครว่าไม่สวย กุหลาบดูไบค่ะ ไม่ใช่ไปดูกุหลาบที่ดูไบนะ ดูใบกุหลาบค่ะ อันนี้แหม ทำไงจะเห็นทั้งต้นนะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะสวยมาก คือคาปูชิโน่ค่ะ ใบสวยเนาะ ดูสิ เนี่ย สีแดง 18 วันค่ะ คาปูชิโน่ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ เป็นต้นที่อยากแนะนำให้ปลูกนะ แต่มันอาจจะหาซื้อพันธุ์ยากนะ น่ารักแล้วก็ทนค่ะ นี่เขาไม่ใช่พลังสีแดง พลังเขียว คือมิยาโกะค่ะ สวยมากนะ ใบก็กลม ดอกก็กลม น่ารักอะ่ะ ปลูกเหอะมิยาโกะอะ เชียร์ Baby Love เอาละ คราวนี้สุดฮิตของสวนนี้ คือต้นนี้ค่ะ นี่ มาโซละมาแล้ว เป็นกุหลาบที่เลี้ยงแล้วคุ้มค่า ปลูกแล้วคุ้มค่า ดีต่อใจ มาโซละ มิยาโกะ Bishop Castle อาโออิเลี้ยงไปเลยค่ะ นี่มาโซละนะคะ 18 วัน เริ่มแตกแล้ว มีดอกให้เห็นมั้งยัง ดอกยังไม่มาค่ะ แต่นี่มีดอกแล้วนี่ 18 วันหลังจากตัดแต่งแบบตัดผมรองทรงนะคะ มาโซละ มาโซละ เอาละ เราจะลืมต้นนี้ได้เช่นไร พลังสีเขียวค่ะ นี่ Yellow My Love นั่นเอง Yellow My Love ค่ะ สีเขียว พลังสีเขียว 18 วัน นี่ทุกต้นใช่ว่าจะแตกดอกสีแดง ใบสีแดงนะ อ้าว อันนี้ยี่สุนค่ะ ยี่สุนดอกใหญ่ ยี่สุนดอกใหญ่ค่ะ ต่อไป สีแดงอีกนี่ <laughs> อันนี้นะคะ เสียดายพี่ออกมาสายแดดแรงไปหน่อย ก็คือ Bishop Castle อีกต้นหนึ่งค่ะ เขาจะแตกเป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เลี้ยงยากที่สุด คือ First Lady นะคะ แต่ก็ตัดแต่ง 18 วันก็สวยค่ะ ก็ยังโอเคอยู่นะ ถือว่างามค่ะ เอาล่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ โมนาลิซาค่ะ ก็เป็นสีแดงเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ต้องมาดูต้นนี้ให้ความสำคัญต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ก็คือ นี่ค่ะ โอ้แดดจ้าไปหน่อยค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้เขาคือมอนสุโขทัยนั่นเองที่ตัดแต่งแบบ เกียนไปเลยค่ะ ดูจากคลิปเก่าได้นะคะ เดี๋ยว Raining Blue ค่ะ แล้วก็มา มอนไกลกังวลค่ะ มอนไกลกังวลนะคะ เดี๋ยวได้พี่ออกมาสายไปนิดนึง ต้นนี้คือแมนต้าค่ะ มีดอกเล็กๆออกมานะคะ ตัดแบบ นั่นแหละลองทรง อันนี้เซนอีเทลเบกา Lady of Charlotte ค่ะ มาดูต้นนี้ดีกว่า สุด love Pink Summer Snow ค่ะ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่พี่แนะนำ Pink Summer Snow คือเขาทนจริงๆค่ะ นี่ตัดแต่งจนเกลี่ยนแล้วนะคะ นี่ 18 วันหลังจากตัดแต่งแบบ คิดว่า ไม่น่าจะรอดแบบนั้นน่ะ มาเลยค่ะ ดอกก็มา Pink Summer Snow อันนี้ก็คือ นี่ โมนาลิซานั่นเองค่ะ แต่ได้ดอกเขาตัวพี่ดอกเขาไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็ทนค่ะ ได้พลังสีแดง
แดดร้อนแล้วค่ะ คงต้องจบลงตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เปลี่ยนจากดูกุหลาบมาเป็นดูใบ ก็ไม่เร็วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อากาศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีฝนตกด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ